สวัสดีครับ วันนี้พี่โนบิตะคุงจะพาพวกเรามาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์กับโครงงานพัดลมควบคุมด้วยเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมรายการอุปกรณ์ในการทดลองกันเลย อันดับแรกก็คือแผ่นโปรโตบอร์ดขนาด 400 จุดเชื่อมต่อ 1 แผ่นครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 240 โอห์ม แดง เหลือง น้ำตาลทองครับ 1 ตัว ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 100 กิโลโอห์ม น้ำตาล ดำ เหลือง ทอง 1 ตัวครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 200 กิโลโอห์ม แดง ดำ เหลือง ทองครับ 1 ตัว ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 10 กิโลโอห์ม น้ำตาล ดำ ส้ม ทอง 1 ตัวครับ ตัวเก็บประจุชนิดอิเล็กโทรไลต์ค่า 10 ไมโครฟารัด 1 ตัวครับ ทรานซิสเตอร์เบอร์ C9013 3 ตัวครับ สายไฟเชื่อมต่อวงจรครับ ขั้วแบตเตอรี่ 9 โวลต์ คอนเดนเซอร์ไมโครโฟน 1 ตัวครับ มอเตอร์ขนาดเล็กพร้อมใบพัด 1 ตัวครับ แบตเตอรี่ 9 โวลต์ 1 ก้อนครับ ให้เราประกอบวงจรตามรูปที่ 5:19 ลงบนแผ่นโปรโตบอร์ดครับ เมื่อเราประกอบวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้วงจรพัดลมควบคุมด้วยเสียงแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับ พี่โนบิตะจะป้อนแบตเตอรี่ 9 โวลต์เข้ากับวงจร สังเกตนะครับว่าตอนนี้มอเตอร์จะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันเลยครับ จากการทดลองเมื่อเราตบมือให้เกิดเสียงดังใกล้ๆที่คอนเดนเซอร์ไมโครโฟนจะเห็นว่ามอเตอร์หมุนเร็วมาก ประมาณ 2-3 วินาทีและจะหยุดหมุน และถ้าเราค่อยๆตบมือให้ห่างจากคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนทีละนิด มอเตอร์ก็จะหมุนช้าลงตามระยะห่างที่เราตบมือ เพราะความดังที่เข้าคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนลดลงนั่นเอง ดังนั้นสรุปได้ว่าความเร็วของมอเตอร์จะขึ้นอยู่กับความดังของเสียง ถ้าเสียงดังน้อยมอเตอร์ก็จะหมุนช้า แต่ถ้าเสียงดังมากๆ มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วมาก พี่โนบิตะก็ฝากพวกเรากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะในการทำคลิปครั้งหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำโครงงานต่อไปครับ